นี่แหละค่ะคนนี้แหละ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะอีฉันได้มาแค่นี้ค่ะ
คุณพระช่วย รองเท้าผมเหลือนิดเดียวแค่นี้
ค่ะ
แล้วนี่ผมจะทำยังไงยังต้องไปส่งจดหมายต่อด้วย
ยังไงกันยายหนู ทำไมถึงมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ย
ก็เข้ามาเงียบๆนี่ค่ะคุณพ่อ
ก็ผมมาส่งจดหมายเรียกคนในบ้านออกมารับเพราะจดหมายมันลงทะเบียนไงแต่ไอ้ผู้ที่ออกมารับกลับกลายเป็นไอ้ตัวนั้นน่ะ
อ้าวแล้วผู้คนหายไปไหนกันหมดล่ะ
อีฉันกับสมศรีทำกับข้าวในครัวค่ะออกมาไม่ทัน อุ๊ยตายอีฉันตั้งข้าวไว้ในครัวไหม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าวคุณน้ำทิพย์ แอบมานั่งคนเดียวเงียบๆกำลังคิดอะไรอยู่คะ
เปล่าจ้ะ ในไปรษณีย์คนนั้นหายไปไม่มากินข้าวหลายวันแล้วนะ
เกือบอาทิตย์แล้วค่ะคงจะไม่มาแล้วละมั้งคะ
เดี๋ยวก่อนนะเมียด
คะ
ไปบ้านในเหมือนกับฉันหน่อยสิเป็นเพื่อนกัน
เอ๊ะไปทำไมคะ
อยากรู้ว่าในเหมือนเป็นยังไงมั่งหายหน้าไป ไม่เห็นมาส่งจดหมาย
นั่นน่ะสิคะ หายไปพร้อมกับคุณคนนั้นเลย สมศรีมันยังบ่นถึงเลยค่ะ
นี่เหมือนเจ็บหนักหรือเปล่านะ
อ้าวก็วันนั้นคุณไปรษณีย์แกพาตัวไปคงไปรักษาตัวละมั้งคะ
นั่นสิ แล้วเป็นยังไงมั่ง กลับมาหรือยังก็ไม่รู้ เราไปดูกันดีกว่า
อ้าว แล้วใครจะอยู่บ้านล่ะคะคุณนายก็ไม่อยู่
สมศรีมันก็อยู่นี่นา
อ่ะค่ะเดี๋ยวขอให้ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแป๊บเดียวค่ะ นี่เอ็งไปนั่งแถวหน้าบ้านนะไม่อย่าเสือกออกไปข้างนอกล่ะ
แต่ฉันว่าคุณแกจะไปทำไมนะไม่เห็นจำเป็นเลย
แกจะไปดูตาเหมือน
ดูแต่เมื่อหรือดูคุณทวัฒน์ก็ไม่รู้ฉันว่าคุณแกชักยังไงยังไงเสร็จแล้ว
เสือก
เอ้า
เรื่องผู้ใหญ่เขาเอ็งอะเป็นเด็ก
เอ้าก็เด็กมันอยากรู้อะ
ให้หนูจันแรมเรียนจบซะก่อนก็ได้ ค่อยตัดสินใจ ดีไหมล่ะแม่สายทอง พ่อถุงคำคงเห็นดีด้วยใช่ไหมล่ะ เป็นไงบ้างหนูเครื่องแบบนักเรียนชุดใหม่อ่ะลองใส่ดูหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
นะนี่แหละ คือผู้ไม่ประสงค์จะออกนามละ สงสารหนูก็เลยซื้อให้ใหม่
ขอบคุณค่ะ
ถ้าหนูต้องการอะไรบอกนะ บอกตรงๆว่าชักถูกชะตาหนูสิละสิ
ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
หน้าตาน่าเอ็นดูนะ โตขึ้นน่ะประกวดนางงามได้เลย
จ้ะ
ถ้าพ่อถุงคำตกลงใจอ่ะ จะรับมัดจำไว้ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะ
คงรับไว้ไม่ได้หรอกคุณ
รับไว้สิ จะได้ไปหาซื้อรถใหม่มาขี่ ไม่ต้องมาเช่ารถเก่าๆแบบนี้ ขี่3 ชั่วโมงซ่อม5 ชั่วโมง ไม่คุ้ม
แต่ถึงยังไง เราก็ทนลำบากเพื่อลูกๆได้
ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไปพูดกับหนูจันแรมเองนะ